Hello guys ผม Foto Kids World นะครับ วันนี้ผมจะกลับมาเล่นซ่อนแอบนะโหไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นซ่อนแอบมาเนี่ยหลายปีเลยนะที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เราจะไปเล่นซ่อนแอบโดยที่เราจะมีทอกกี้วอกกี้นะ ตอนนี้ที่ได้ยินว่าเอ้าว้าวว้าวอะไรนะ
อย่าลืมมากินนี้กันด้วยนะ
อยู่กับ เฟรมเฟรมจะเป็นคนคุยนะ ตอนแรกเราจะให้ฟิลกับเฟรมได้ฟิลกับเฟวาเป็นก่อนนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ไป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 
ใส่รองเท้าได้ไหมมันร้อนนี่ทากันแดดให้หน่อยร้อนมากตอนนี้
ฟอว่าอุ่นเฮ้เราจะต้องรีบหาที่แอบนะครับ ที่แอบที่แอบที่แอบ ที่แอบนะครับที่แอบ หรือว่า เราแอบด้านหลังรถกัน แอบหลังรถแอบรถ นี่นะคะที่รถของผมเอง โอ้โอ้ my god ไม่ได้
เริ่มได้
ผมเป็นคนบอกสัญญาณนะว่าเริ่มได้หรือยังหรือว่ายังนะครับ ไป โอ้เจ็บเจ็บ เมื่อกี้ เฟรมอยู่ไหนเฟรมอยู่ไหน
ใต้โต๊ะใต้โต๊ะไม่ใช่ใต้คีย์บอร์ด
เขาอยู่ใต้โต๊ะคีย์บอร์ดครับ
ใต้คีย์บอร์ด
ในนี้ร้อนมาก เรามาอยู่ในนี้ยาวๆนะแล้วก็จะมาเล่ากันจากล่าสุดที่ผมทำคลิปที่QQQ ที่ช็อตล่าสุดนะ ผมแต่งเองนะแล้วไม่รู้ว่าทำมาทำไมด้วยนะครับ เฟรมฟิลกับเฟรวาอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกัน
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ เมื่อกี้ฟิลกับเฟวาเปิดประตูรถอะโฟโต้อยู่รถเนต้า
ใต้คีย์บอร์ด
โฟโต้อยู่ในรถเนต้า <laughs> แต่ว่าแล้วก็ฟิลก็เปิดประตูเข้ามาดีนะที่พวกแอบทันอะ
พี่กำลังบอกว่าต้องหยุดอ่ะ
<laughs> ผมไม่พูดตอนที่ฟิลกับเฟรมฟิลกับเฟวามา Oh my god oh my god
พูดทำไม
พวกก็โดนเลย ใครโดนฟิว
เฟรมกับโฟโต้
เฟรมโดน
ฟิวได้ยินว่าบอกว่าโฟโต้อยู่ในรถเดต้าแล้วฟิวก็บอก
ใครเจอ
แอบใต้ขอบแอบ
ตอนแรกฟิวมาดูในนี้เอาไม่มีแต่ฟิวดูหลังรถอะ
โอเคไปต่อกัน
แอบใต้ได้อะ
โฟโต้เป็นไง
ไปเลยนับ 1 นาทีแล้วนะ
รู้ว่า โฟโต้เป็นคนอันเนี้ย
ก็อย่าพูดพิกัดไม่งั้นก็ต้องบอกว่าใช้ตัวย่อกันไหมจะได้ไม่มีใครรู้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็มาทะเลาะกัน
ไม่ว่าเอาทำไมเป็น อยากทำไมอ่ะมันพิมพ์ก็ยังไม่ได้เพราะว่าเจ็บเป็นจะไม่หาตัวนี้
หาว่า ก็ซ่อนหาตัวเองมา
ไม่มีไม่มี
อืม นี่ครับ อย่าลืมด้านนอกครับมีคนครับด้านนอกครับด้านนอกครับ ด้านนอก
ต้องไปหาแม่หน่อยแม่เรียก แม่บนหา อ่ะป้องเป็นผักผมไม่เห็นไม่ทำอะไร
ไอ้เหี้ย เราเจอแล้วครับ
เจอฟิวเจอฟิว
เจอแล้ว
เป็นคนหาก็ใช้วอกกี้ทอกกี้เป็นคนแอบก็ใช้วอกกี้ทอกคนหาดีกว่าคนแอบนำมาใช้มันก็จะเสียงดัง
เอา
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาเฟวาเพราะว่า
เอาตกลงกราฟไปกี่ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาไปถึงซอสอ่ะ
ซอสนี่เหรอเดี๋ยวต่อไปเราต้องหาเฟวานะเฟไปตรวจในห้องพ่อหรือยัง
พอตรวจแล้ว
ตรวจห้องรับแขก
คือเล่นข้างนอกไม่เข้าไปในห้องได้ไหมครับ
ตรวจห้องรับแขก เป็นตรวจห้องรับแขก อยู่ในรถหรือเปล่าเดี๋ยวพ่อขอเช็คในรถนะ
ไปเลย นั่น
ในรถไม่มีใครในรถ ไม่มี ในรถไม่มีในรถไม่มี ไม่มี
ไม่มีไม่มีเคลียร์
ประตูมันล็อกประตูมันล็อก
เดี๋ยวไปแล้ว
เราเจอฟิวเป็นคนแรกนะครับ อยู่ใต้น้ำหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้จุ่มลงไป เจอเฟวาแล้วนะครับ
แต่ประตูไม่เห็นเลยว่าแต่ประตูที่ไม่เดินมา
ต่อไปนะครับไปต่อไปให้ทอกกี้วอกกี้ให้ทอกกี้วอกกี้ฟิวกับเฟวาเลย ฟิวอยู่ไหนฟิว
มาแล้วขอหน่อย
โอเค60พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกเอง
แล้วก็ว่า
ก็ไปค้นหากับเฟวาไปกับฟิวไป
แต่ป้าขอขนม
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ พร้อมแล้ว
ได้อยู่นะอยู่ไหนนะ ได้ยินเสียงโฟโต้มา โอเคเราจะอยู่หลังคาหรือเปล่า เราแอบดักศพตรงนี้ไหม เวลาก็ได้เยอะมากเราจะเป็น อะไรเนาะ ได้เลยเนาะ เป็นอะไรกับป่าเนี่ย ตามหานะ
ตอนนี้ผมก็อยู่ห่างจากพวกสองคนนี้แล้ว ทุกคนน่าจะเห็นตอนที่ผมกำลัง อยู่หลังบ้าน
อะไร อืม
ไม่ได้ครับ
ดูแล้ว
ว่ากว่าจะเจอนะ
ทำไมเข้ามาแล้ว
และเราก็จบไปภายในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ